พี่น้องคะตอนนี้คือรีบมาจองห้องพักให้กับพี่ช่างแต่งหน้านะคะแล้วคือห้องพักอยู่พ้นนะคะ แต่ว่าต้องมาจ่ายเงินคุณแม่อยู่นี้ นี่เฮือนแบบนี่เฮือนเศรษฐีนะคะนี่ <laughs> เฮือนขอไทยให้เด้อเจ้าแม่เฮ็ดหยังเนาะ
ไหมค่ะไหมค่ะ
โอ้นี่สีเกตมีแต่ผ้าไหมเลยพี่น้องคะ
ใช่ใช่ เห็นบ่
แม่ทำเองหมดเลยเหรอ
ค่ะแม่ทำเองพูดจะถ่ายเอาอยู่เลย
ใส่อันเลี้ยงไหมก็เลี้ยงเองบ่
ไหมก็เลี้ยงเองเห็นบ่นั่นเห็นบ่
โอ้ พาดไหมก็เลี้ยงเองพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่นั่น เห็นบ่
นี่ ปาด
เห็นบ่ได้หัน
เอาคือเห็นเองได้
เอาแม่ก็สาวเนาะนี่แม่ก็ดู
อ๋อ
นั่
ล่วงแล้วแม่
นไม่เป็นไร นั่นมันจะเป็นไรอ่ะ
อันนี้คือ แม่อันอายพูดจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะคะ แต่ว่าต้องมาจ่ายเงินนำเพิ่นได้พี่น้องนี่นี่เฮือนน่ะมหาเศรษฐีได้นี่ค่ะ สุดยอดปะคะสุดยอดปะ <laughs>
เดี๋ยว
เท่าใดแหละบัดนี้
นี่
อ้าวเท่าใดล่ะได้บอกไว้บ่ลูกชายได้บอกไปบ่คะ
สามห้องแม่นหนู
3 ห้องค่ะ
สามห้อง 1,350
อ๋อ 1,350
หนูจะให้ 1,500ก็เอา
<laughs> หนูจะให้ 1,500ก็เอาพะนะ
จะให้ไหมล่ะ
เดี๋ยวหนูคิดก่อนนะแม่ สวัสดีค่ะ อันนี้เจ้าของป่ะค่ะนี่
จ้านี่เราจะ
อ๋อไอายที่คุยกับหนูป่ะอันนี้เงินค่ะ จ่ายก่อนแต่ว่าท่านเดี๋ยวมีคนมาเขาดอกค่ะ
มาจากทางไหนครับ
มาจากกรุงเทพค่ะสิมาถ่าย MV ก็เลยมาจองห้องพักให้นักแสดงเพิ่น
โอ้นักแสดงของคณะเลยครับ
พี่ๆจากระเบียบ
โอ้ย
ระเบียบ
หุ้ย
เดี๋ยวมาดูจน
ระเบียบมันมาดูอยู่ครับ
มาดูบอก
แม่ครับมัน
เปิดโดน
พระเอกนางเอกมานี่หมดมันไม่รู้เป็นนางเอกบอก
นะครับน่ะ
เคยเป็นค่ะเคยอยู่ แต่หนูคนอยู่บ้านคอกำแพงนี่
ตอนนี้ก็เปิดให้เพิ่นค่ะ
ตากำแพงใหญ่นี่
เว้ย
พี่แตวค่ะ
มาดูดูเลยดู
เพิ่นบอกเพิ่นแรกเพิ่นเล่นอยู่ตะวันแดงสุรินทร์นะคะตั้งแต่เพิ่นมานอนอยู่
ได้แม่อยากพาไปเบิ่งหยังพาไปเบิ่งแน่
เดี๋ยวให้เพิ่นมาแจก
เอาพาไปเบิ่งแน่
เดี๋ยวตั้งแต่แม่หนูกินหนูอยู่นี่
คือบ่ให้ไปมัน <laughs> ฟังหนึ่งคือบอกให้เฮาเขาไปเบิ่งพอนะ ใส่ โอ้ อันนี้ให้ฟรีป่ะค่ะ โอ้ยขอบคุณคุณแม่นะคะก็ใจดีแท้โอ้ยคุณแม่ซื้ออีหยังเนาะจ้ะ
ซื้อไผ่ทูน
คุณแม่ไพฑูรย์ ขันมาพักอยู่นี่เนาะโรงแรมซื้อหยังก็พูตะวัน ภูตะวันรีสอร์ทนะคะต้องจองเลยนะคะเพราะห้องมีจำนวนจำกัด
ค่ะ ถูกต้อง
<laughs> แล้วเนาะแม่
แมนแมนลูกแมน
แล้วมีโครงการซีเฮดต่อเติมต่อไปอีกวะคะ
นี่แหละเนาะโครงการแม่ค่ะมาดูเห็นหัวตัวไหมเต็มเลยดิ
โอ้
ตัวไหมแม่
อ๋อ
นี่บ่ค่ะเพิ่งมีบ่ค่ะที่เฮ็ด
อยากให้หนูมาเห็นตัวไหมเด้หลายๆ
เลี้ยงอยู่ไสคะ
เลี้ยงอยู่นี่แหละเนาะ
นี่ ในนี่บ่ มอนไหมโอ้นี่สวน
นั่นเด้ต้นมอนน่ะเห็นบ่น่ะ
ขออนุญาตจักหน่อยเด้อ
ไปถ่ายเลย
ไป
ไป ห้ามมาไป
กิจการเพิ่นหลายก็นี่ล่ะเศรษฐี บาส สวัสดีค่ะพ่อ เฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดหยังเนาะจ้า อ๋อ บรรยากาศดีเนาะ สิให้หยังก่อวังหนึ่งนั่น
แตงโม
ให้แตงโมป่ะ ให้จักหน่วยคะ หน่วยเดียว
แน่แข่งหมอน
ให้รักก็ดีมาได้ปะ
บ่ให้คนละลูก
ให้คนละลูกบ่
ค่ะเห็นบ่
คนละเครื่องกับพ่อแล้ว
แม่เก็บมาไว้งัว
อันนี้กันมาก
เดี๋ยวแม่เก็บมาไว้ให้งัว
เห็นบ่
งัวกินเด้องัว นี่คืองัว โอ้ยให้หลายแน่ค่ะ แต่ว่าก็ยินดีอยู่ค่ะ
หาถุงเลย
โอ้ยมาคือมาใจดีแท้เนาะ
แป้งแม่บนหน่วยใหญ่มาแป้งแม่หน่วยเท่านี้
ปลูกเองแบบออร์แกนิกออร์แกนิก
ปลูกเองเจ้าของเลยนี่ เห็นบ่
นี่ ปกติเพิ่นสิให้งัวกินนะคะแต่ว่าขอบคุณค่ะใจดีมากเลย
มาเยี่ยมกันบ่อยๆนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวสิแวะมาหาเด้อคุณแม่ไพฑูรย์วิทูลชื่ออะไรนะคะลืมแล้ว
ไปทู
คุณแม่ไพฑูรย์
ค่ะ
นี่
แม่แล้วขยัน
ขยันนี่ลี
ต่อไปตำผ้าไหมทีเดียว
ครับต้องบริรับนะ
จำความไว้เองค่ะ
ตำผ้าไหมเอง
โอ้
ได้แสดงทุกคนอยู่ครับเป็นอันนี้
อะไรคะ
นักร้องมาเองเพื่อทุกคนอยู่ครับ
บอกค่ะหนูเพลงของหนูเองเพลงพบรัก
ครับตัวนี้
เชอรี่ปิยพร อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งห้องนะคะ
อ๋อให้เขาห้องไปเบิ่งห้อง
เอาไปเบิ่งห้องก่อนไปเบิ่งห้องโอ้ย เจ้าของรีสอร์ทเพิ่น บริการดีๆตัว พี่น้องเพิ่นบอกให้ไปเบิ่งห้องให้เรียบร้อยก่อนแต่ว่าเชอรี่บ่ได้พักเลยค่ะอันให้พี่ๆเพิ่นพัก
พักบ่ได้ติ
เบิดแล้วเบิดห้องพักแล้วมี3ห้อง มีผู้ห้องผู้พักห้องนึง คันมา รออันหนูทุ่มพ่อมีใส่ต้องจองหมองนี้ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าจำกัดอีหลี มี4ห้อง นี่ พาไปเบิงนะคะห้องสีส้ม
น่ารักดีเนาะห้องไหม
นี่ห้องแบบ ชิคๆน่ารัก นี่ มันก็จองหมดเลยค่ะก็จองหมดเลย นะคะ ผู้ใดผ่านมาแถวอุทุมพรพิสัยนะคะ มาที่ภูตะวันรีสอร์ทได้นะคะ แต่ว่าต้องโทรมาจองก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ตอนนี้คือเต็มแล้วค่ะ เต็มแล้ว <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดอีกอยู่แม่นบ่คะอ้าย ขยายอีกอยู่เนาะ เมืองบรรยากาศหลังรีสอร์ทคือดีแห้งบรรยากาศ เป็นธงหน้าเป็นอย่างนี้ นี่ มาอยู่หน้าแต่หน้าติดทางดำนะคะ <laughs> เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาอยู่หน้าล่ะแต่ว่าทางหน้าเพิ่นเนี่ยติดทางดำเลยพี่น้องค่ะ ทางหลักไปราศีพุ่นล่ะนี่ บรรยากาศนี่ก็คือ นะคะภาพบรรยากาศที่ลิเก็บมานะคะ ความน่ารักของเจ้าของรีสอร์ท ภูตะวันรีสอร์ทอุทุมพรพิสัยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดแชร์กดไลค์นำในเด้อจ้าบ๊ายบาย